สวัสดีครับทุกท่าน คลิปนี้พบกับผมจุนพันล้านขอแนะนำพระผงคลุกรัก และพระผงยาจินดามณี มาให้ทุกท่านได้ดูและศึกษาร่วมกับผมจุนพันล้าน นี่คือพระผงคลุกรัก ทั้ง3องค์ที่ผมจะเอามาเป็นองค์ครูให้ทุกท่านได้ศึกษาและเรียนรู้ร่วมกับผมจุนพันล้านนะครับ มาดูองค์แรกกันนะครับ นี่คือพระปิดตาเล็ก เป็นพระพิมพ์ ปิดตาเศียรล้น เป็นเนื้อผงคลุกรัก ที่เป็นองค์ครูได้อย่าง เหมาะสมและชัดเจนอย่างยิ่งที่จะเอามาแนะนำให้ทุกท่านได้ดูและศึกษาร่วมกับผมจุนพันล้านนะครับ ว่าพระผงคลุกรักที่เขามีอายุเก่าแก่ถึงยุคถึงสมัยจะมีเนื้อหาประมาณไหน เช่นที่ทุกท่านกำลังดูทุกซอกทุกมุมของพระองค์นี้กันนะครับ แล้วทุกท่านเห็นอะไรกันบ้างครับ ไม่ว่า จะเป็นด้านฐานของพระก็มีให้เห็นนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเนื้อหาและมวลสารได้ชัดเจนเหมาะที่จะเป็นองค์ครูอย่างยิ่งนะครับ ดูด้านหน้าด้านหลังก็มีชัดเจนอย่างยิ่งนะครับ นี่คือพระผงคลุกรักที่มีอายุเก่าแก่ ถึงยุคถึงสมัย สวยงามและแท้เขาดูกันอย่างไรนะครับ ไม่ว่าจะเป็นด้านหน้าด้านหลัง ก็จะมี ทั่วองค์พระนะครับ นั่นก็คือคราบขาวๆที่ทุกท่านเห็นอยู่ตรงนี้เขาเรียกว่าคราบปลวกนะครับ ซึ่งคราบปลวกนี้จะเกิดขึ้นก็ต่อเมื่อพระมีอายุเก่าแก่ถึงยุคถึงสมัย เป็นจุดตายอีกจุดหนึ่งที่เขาใช้ดูและพิจารณาพระคุกรักที่มีอายุเก่าแก่และก็มวลสารต่างๆครับ
ผงคลุกรัก
และเรามาดูองค์ที่2กันนะครับ นี่คือพระพิมพ์ปกโพ ที่มีเนื้อหา วรรณะและกายภาพของพระเป็นอีกแบบหนึ่งที่เราจะต้องดูและศึกษาร่วมกันครับ นี่คือพระที่มีความสวยงามและชัดเจนอีกองค์หนึ่งที่ผมเอามาเป็นองค์ครูให้ทุกท่านได้ดูและศึกษาร่วมกับผมนะครับ ซึ่งเป็นพระที่มีความเก่าแก่ถึงยุคถึงสมัย และก็มีมวลสารเราเห็นได้อย่างชัดเจน ไม่ว่าจะเป็นมวลสารต่างๆที่มีสีสัน แดงดำและน้ำตาลที่ติดมากับองค์พระนะครับ พระลักษณะนี้มักจะเกิดการลานแบบธรรมชาติ มีการแห้งตัวหดตัว อย่างเช่นด้านหลังของพระองค์นี้ที่ทุกท่านกำลังเห็นอยู่กันอยู่ตอนนี้นะครับ เราจะเห็นเนื้อหามวลสารของพระที่มีวรรณะออกหลายสีนะครับ ไม่ว่าจะเป็นสีดำ แดง น้ำตาล เทา มวลสารต่างๆที่เป็นส่วนผสมของพระได้อย่างชัดเจนนะครับ ที่มีสีดำดูแล้วคล้ายๆกับเนื้อคั่ง พระเกจิอาจารย์ในยุคนั้นมักจะ เอามาเป็นส่วนผสมครับ นี่คือกายภาพของพระองค์นี้ครับ ที่มีเนื้อหาชัดเจนและสวยงามอีกองค์หนึ่งสำหรับเป็นองค์ครูให้ทุกท่านได้ศึกษาร่วมกับผมจุนพันล้านครับ และเรามาดูองค์ที่ 3 กันนะครับ นี่คือพระปิดตาจิ๋วมีเนื้อหาวรรณะสวยงามและชัดเจนอย่างยิ่งที่ เอามาเป็นองค์ครูให้ทุกท่านได้ดูและศึกษานะครับ ว่าวรรณะผิวพรรณของพระที่มีความเหี่ยวย่นและคราบไข ที่ติดมากับองค์พระอย่างชัดเจน มีเนื้อหามวลสารที่หลากสีนะครับ ดูกันให้ดีๆนะครับ มีความเหี่ยวย่นและก็มีวรรณะออกดำแดงเหลืองเทากระจายไปทั่วองค์พระเลยนะครับ ดูกันให้ดีๆนะครับ สีน้ำตาลคล้ายๆกับเนื้อครั่งที่เป็นส่วนผสมของพระเกจิอาจารย์ในยุคนั้นที่มักจะเอาเนื้อครั่งมาเป็นส่วนผสมนะครับแม้พระจะมีความเหี่ยวย่น แต่ว่าเขาก็มีความมันในตัวนะครับ และก็ไม่แข็งกระด้างไปเสียทีเดียว สังเกตกันให้ดีๆนะครับ พระที่มีความเก่าแก่ มักจะมีความเหี่ยวย่นและแตกลานโดยธรรมชาติ ซึ่งเกิดจากการหดตัวแห้งตัวของพระนั้นเมื่อพระมีการหดตัวแห้งตัว มักจะเห็นรอยลานและ ผิวพรรณที่เป็นธรรมชาติจะต้องเป็นชั้นๆแบบนี้นะครับ มีความขรุขระเป็นชั้นๆ และก็มีมวลสารต่างๆโผล่มาให้เราเห็นได้อย่างชัดเจน ดังเช่นพระองค์นี้นะครับ นี่คือเนื้อหาวรรณะของพระที่มีอายุเก่าแก่ถึงยุคถึงสมัย และต้องมีความเจนด้านเนื้อหาและกายภาพ อย่างเช่นพระปิดตาองค์จิ๋วองค์นี้ครับ นี่คือเนื้อหาวรรณะของพระผงคลุกรักที่เป็นองค์ครูที่ผมจุนพันล้านเอามาให้ทุกท่านได้ดูและศึกษาร่วมกับผมจุนพันล้านนะครับ ว่าพระที่มีความเก่าแก่ถึงยุคถึงสมัยมักจะเป็นเนื้อหาแบบนี้ครับ เรามาดูพระสมเด็จ3ชั้น ในยุคของหลวงปู่เพิ่มแห่งวัดกลางบางแก้ว ลูกศิษย์ของหลวงปู่มีเนื้อหาอย่างไร อย่างเช่นพระสมเด็จ3ชั้นองค์นี้ครับ มีผิวพรรณวรรณะและความแห้งเป็นอย่างไร ดูกันให้ดีๆนะครับ นี่คือพระยุคของหลวงปู่เพิ่มวัดกลางบางแก้ว ที่เป็นลูกศิษย์อันดับหนึ่งของหลวงปู่บุญแห่งวัดกลางบางแก้ว หาวรรณะก็จะประมาณนี้นะครับ ด้านหลังก็จะมีความชัดเจนอย่างยิ่งนะครับ ย่นแห้งถึงยุคของท่านได้พอสมควรนะครับ มีวรรณะหลากสีและเม็ดมวลสารต่างๆเพียบเลยนะครับ เรามาดูสมเด็จ3ชั้นองค์นี้กันอีกทีนะครับ นี่เป็นผงว่านยาจินดามณี ก็จะมีความ หลากสี เนื้อหาออกดำแดงเหลืองเทา จ่ายทั่วองค์พระเลยนะครับ เป็นพระสมเด็จ3ชั้น ยันข้าง ดูธรรมชาติของพระเนื้อผงว่านยาจินดามณีนะครับ ว่าเขามีความหลากสีไม่ได้มีแค่สีเดียวนะครับ ด้านหลังก็เหมือนกันนะครับ จะมีเนื้อหาวรรณะที่สีกระจายไปทั่วองค์พระนะครับ ไม่เป็นจุดใดจุดหนึ่ง และก็จะมีมวลสารต่างๆ ให้เราเห็นกันได้อย่างชัดเจนนะครับ และเรามาดูพระสมเด็จ3ชั้นของหลวงปู่เพิ่มกันนะครับ นี่คือเนื้อหาวรรณะของผิวพรรณความแห้งของพระในยุคของหลวงปู่เพิ่มต้องเป็นแบบนี้นะครับ นี้เป็นพระสมเด็จ3ชั้นพิมพ์เล็กที่ ไม่ใหญ่และมีการหดตัวแห้งตัวของพระให้เราเห็น ก็มีมวลสารที่ชัดเจนด้านหลังนี้นะครับ ดูกันดีๆนะครับ นี่คือพระสมเด็จ3ชั้นพิมพ์เล็ก หรือพิมพ์คะแนนก็ได้นะครับ ในยุคสมัยของหลวงพ่อเพิ่มแห่งวัดกลางบางแก้วครับ ดูสมเด็จ3ชั้น ยันข้างองค์นี้นะครับ เนื้อหาวรรณะของเขาออกหลากสี และก็มีมวลสารกระจายไปทั่วองค์ ไม่ว่าจะเป็นด้านหน้าและด้านหลังก็มีให้เห็นได้อย่างชัดเจนนะครับ ดูกันให้ดีๆนะครับ นี่คือผิวพรรณวรรณะของพระ สมเด็จ3ชั้นยันข้างที่เป็นเนื้อผงว่านยาจินดามณี นอกจากจะมีสมุนไพร108ประการแล้ว ยังมีส่วนผสมของหน่อแรด น้ำยาเสือโคร่ง แร่น้ำเงินเป็นส่วนผสมอีกด้วยนะครับ และยังมีแร่ธาตุอีกหลายชนิดที่เป็นส่วนผสมตามสูตร ผงว่านยาจินดามณีของหลวงปู่บุญนะครับ ดังนั้นเมื่อเราจะดูพระผงยาจินดามณีสายของหลวงปู่บุญนั้น เราต้องดู เนื้อหาและมวลสารเป็นหลักครับ เพราะท่านมีสูตรและตำราสืบทอดการทำพระผงว่านจินดาให้ลูกศิษย์ลูกหามากมายครับ นี่คือเนื้อหาวรรณะผิวพรรณของพระที่ทำมาจาก พระผงว่านยาจินดามณี จะมีวรรณะ หลากสีอย่างที่เราเห็น กันตอนนี้นะครับ และเรามาดูพระผงว่าน ยาจินดามณีในยุคของหลวงปู่เจียแห่งวัดกลางบางแก้ว เป็นลูกศิษย์ลูกหาอันดับ ต่อจากหลวงปู่เพิ่มนะครับ จะมีความแห้งประมาณนี้นะครับ ที่เป็นยุคของหลวงปู่เจียสร้างเอาไว้นะครับ และมวลสารต่างๆก็จะมีให้เห็นได้อย่างชัดเจนนะครับ และเนื้อพระสมเด็จองค์นี้ ก็จะมีความหลากหลายสีหรือหลากสีให้เราเห็นคราบไขที่ติดมากับ องค์พระ เราเห็นได้อย่างชัดเจนนะครับ พระสายของหลวงปู่บุญแห่งวัดกลางบางแก้ว ที่เป็นเอกลักษณ์เฉพาะตัวของสายหลวงปู่บุญแห่งวัดกลางบางแก้ว นี่ก็คือพระสมเด็จ เนื้อผงยาจินดามณีที่หลวงพ่อเจียแห่งวัดกลางบางแก้วท่านได้ทำเอาไว้ครับ ซึ่งมีเนื้อหาที่ชัดเจนอย่างยิ่งและมวลสารครบตามตำรา ดังนั้นการดูพระผงยาจินดามณีในสายของหลวงปู่บุญแห่งวัดกลางบางแก้วแล้ว เราก็สามารถรู้ได้ว่าถูกสร้างในยุคไหน ถ้าเรามีหลายๆองค์มาเปรียบเทียบแล้วก็จะเป็นองค์ครูอย่างดีให้เราได้ศึกษาครับ ดูแล้วเอามาเปรียบเทียบหลายๆองค์ อย่างเช่นพระพุทธชินราชองค์นี้เป็นอีกองค์หนึ่งที่ผมใช้เอามาเปรียบเทียบกับพระสาย หลวงปู่บุญแห่งวัดกลางบางแก้ว ว่าความแห้งถึงไหม เนื้อหามวลสารได้ไหม เพื่อต่อยอดความรู้ของเราและทุกท่านครับ ดูกันให้ดีๆนะครับ
Wow.
และก็องค์นี้อีกองค์หนึ่งครับ เป็นพระสมเด็จหลังยันอุ ที่ผม ใช้พิจารณาและเปรียบเทียบกับพระสายต่างไม่ว่าจะเป็นผงคลุกรัก หรือผงว่านยาจินดามณี เปรียบเทียบพระแท้พระเก๊พระเลียนแบบได้อย่างดีนะครับ พระแท้เขาจะมี วรรณะที่ชัดเจนและมีธรรมชาติที่ชัดเจน เป็นเนื้อหามวลสารและพิมพ์ทรงต่างๆที่เราใช้เปรียบเทียบครับ เรามาดูของปลอมของเลียนแบบเขาจะมีเนื้อกระด้างนะครับ ดูดีๆนะครับ สามารถพบเจอได้ตามตลาดพระหรือแผงพระทั่วไปนะครับ อย่างเช่นสององค์นี้นะครับ เป็นพระเลียนแบบหรือพระเก๊ความกระด้าง แม้จะมีคราบกรุคราบไขติดมากับองค์พระ แต่ดูยังไงก็ไม่เป็นธรรมชาตินะครับ ดูแล้วก็ศึกษากันให้ดีๆนะครับ ซึ่งต่างกับพระแท้ที่มีชีวิตครับ คลิปนี้หวังว่าคงเป็นประโยชน์และสาระแก่เพื่อนๆ พี่ๆ น้องๆ ไม่มากก็น้อย ผิดพลาดประการใดก็ขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามช่องของผมจุนพันล้านด้วยดีมาตลอด และหวังว่าจะเป็นอย่างนี้ตลอดไปนะครับ ขอบพระคุณจากใจจากผมจุนพันล้าน และขอให้ทุกท่านจงมีแต่ความสุขความเจริญกันทุกท่าน คิดสิ่งใดก็ขอให้สมปรารถนากันทุกท่านทุกคนนะครับ จากผมจุนพันล้านสวัสดีครับ